สวัสดีครับ มาพบกับ TKrangers นะครับ1สัปดาห์ผ่านไปไวมากๆเลยนะครับ ก็มาเจอกันอีกครั้งนะกับตั๋วกาช่าพาโชคนะครับ ก็เป็นสัปดาห์สุดท้ายและของโคโนโบริวกะโกโตคุนะครับ ใครที่เปิดได้ตัวดีๆ อันนี้ก็ยินดีด้วยนะ เพราะว่าผมรู้สึกว่ารอบนี้ค่อนข้างจะเกลือมากๆนะครับ วันพฤหัสนะครับ หลังปิดซ่อมบำรุงฐานทัพ ก็จะเป็น Ranger ครบรอบ 5 ปีเกม LINE Rangers นะครับ ก็มาลุ้นกันเอานะว่า Ranger จะโหดสักแค่ไหนนะครับ โอเค วันนี้ลุ้นโอกาสสุดท้ายแล้ว ผมก็เหมือนเคยนะครับ มาเปิดกันทั้ง 3 ID นะครับ อ่ะ PVP ยังไม่ได้เล่นเลยนะ ตั้งแต่ปิดลีกมาวันเสาร์ผมยังไม่รู้เลยนะครับ อ่ะ จบที่ Master 1นะครับ ก็น่าจะเป็นเกมตั้งรับนะ เพราะว่าผมก็เข้ามาตีไปนิดเดียวเองนะครับ สัปดาห์นี้นี่คือเวลาน้อยนะ แล้วก็ไปทำเกมอื่นด้วยนะครับ ใครที่สนใจลองไปดูได้นะ LINE Brawl Story นะครับ โอเค ไปเล่นกัน โอ้โห มี 3 ตัวเลยทำเป็น Master ทั้ง 3 ตัวเลยอะแต่ทีมนี้น่าจะโหดนะ อ่ะ เดี๋ยวมาเล่นกันสนุกสนุกนะครับ วันนี้ไม่คิดอะไรเยอะเลยครับ อยากเจอทีมไหนก็ตีนะครับ ไม่อยากเจอก็หนีนะครับ ปิดลีกวันเสาร์นี่ผมเพิ่งมาเล่นเอาวันจันทร์เลยนะ อ่ะเดี๋ยวมาดูกันครับ ตัวใหม่ 3 ตัว ก็เดี๋ยวหมดรอบของมันเนี่ยก็จะได้เห็นกันอย่างชัดเจนเลยนะว่า Ranger เนี่ยมันเก่งจริงหรือเปล่า พอหมด buff ปุ๊บนะครับ จะเป็นยังไงบ้าง โอ้โห มาถึงก็ซัดป้อมแทบแหกเลยนะ ผมก็ต้องพัดก่อนเลยครับ ทำอะไรไม่ได้นะ คือเปิดเกมมาเนี่ย ผมปล่อยตัวออกไปมันไม่ห่างป้อมเท่าไหร่นะครับ อ่ะต้องพึ่งดาวินชีนิดนึง ดาวินชีนี่คือรู้สึกได้เลยนะครับว่ากลับมาโคลนนิ่งชัดเจนมากๆเลยนะครับ โคลนนิ่งแบบดีขึ้นเยอะนะ อ่ะสู้ไม่ได้ครับ โดนดันกลับมาแบบนี้ โอ้โหดูนะ โอ้โหคลิแบบแป๊บเดียวป้อมบึ้มเลยนะครับ มาจิมะบราวชินจินะครับ แล้วก็มีตัวของคิริวนะครับ buff เพิ่มตีเร็วตีแรง โอ้โห โหดแบบชัดเลยนะครับ อ่ะแล้วผมมาเจอทีมนี้แล้วผมจะสู้ได้ไหมเนี่ย อ่ะเดี๋ยวลองเล่นกันดูนะครับ อันนี้คือโหดแน่นอน ลุ้นอย่างเดียวครับ ให้บอทมันอาจจะปล่อยตัวไม่ดีออกมาก่อน ให้ผมเนี่ยสร้างกลุ่มได้นะ ไม่งั้นเนี่ยถ้าเกิดสร้างกลุ่มไม่ได้โดนคริเละเทะเลยนะครับ อ่ะ skill ใบมาก่อนดิ ใบมาก่อนใบมาก่อน เดี๋ยวมันคริทีเดียวเนี่ยยืนไม่ได้นะครับ ทั้งฝูงเลย คือผมเข้าลีกช้าไปนะ คนอื่นเขาเข้าลีกไปแล้วเนี่ย คะแนนตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นแบบโหดๆเลยครับ ว่ากันตรงๆนะ โอ้โหเนี่ยครับ คริกันหน้าไหม้เลย ผมถึงบอกนะครับว่าทางคริเนี่ยมันสำคัญมากเพราะมันกันไม่อยู่นะ การลำบากมากนะครับ แบบนี้ก็ต้อง พึ่งดวงกันนิดนึงนะครับผมพัดก่อนเลยครับ วิ่งไปวิ่งไปวิ่งไปโอ้โห ดูครับ ดูนะครับ มัน อมตะพอดีนะครับตายครับอย่างนี้ไม่รอดแล้วยังไงก็ไม่รอด ผิดจังหวะแบบนี้ เละแน่นอนสิครับ โอเค2รอบแรกผ่านไป เดี๋ยวถ้าเกิดเข้าลีกแล้วผมว่าน่าจะโอเคกว่านี้นะเพราะว่าตอนนี้เจอแต่ทีมค่อนข้างจะ โหดนะครับตำนาน3ครับไม่ตีครับ Master 1โอ้โหขอเปลี่ยนดูบ้างเอาแบบ พอจะคิดว่าน่าจะพอสู้ไหวอยู่โอ้โหไม่ไหวจริงๆนะ เนี่ยครับเข้าลีกช้าไปก็จะเจอแบบนี้นะ โอเคทีมแบบนี้น่าจะยัง พอไหวอยู่นะครับ คารินตัวเดียวนี่ยังพอจะมีโอกาสนะครับ บาวจินจิคารินมาจิมะนะครับโอ้โหยิ่งมีคีริวมาบัฟหน้าป้อมอีกอันนี้เละเลยนะครับ โอเค โคลนิ่งมาบ้าง ดาวินชีโคลนดาดุมะมา2ตัวเลยคืออย่างที่บอกครับผมรับรู้ได้เลยว่ามันเริ่มจะแบบโคลนติดมาทีละ 2-3 ตัวให้เห็นเยอะขึ้นเลยนะโดยที่ไม่ต้องพึ่งเกียร์โหดๆนะครับแล้วก็อยู่ในลีกระดับนี้ด้วยอันนี้ก็เรียกได้ว่า เห็นผลที่ดีขึ้นนะ เฮ้ยซันกิฟเราข้ามบ้างดิ ข้ามไปมากๆจะได้แบบ ผมพัดละเพราะว่า เห็นทางคลิแล้วนะครับ โอเคยิงทันไหม วิ่งเข้าไปวิ่งเข้าไปวิ่งเข้าไป ตัวโอ้โหออกมาเยอะอีกแล้วอะ แป๊บเดียวนะครับเนี่ยเพิ่มภาพอีกแล้ว โอ้สัปดาห์นี้บอทค่อนข้างจะ โหดเอาเรื่องเลยครับ มาดูว่าจะไหวไหมผมกด auto แล้ว เอาแค่มาเปิดตัวกาชาเผื่อตัวเกมจะเห็นใจนะว่าเล่นแล้วแบบเจอพวกนี้คือแพ้เละเลยครับผมอยากได้มาจิมะเลยนะแม้ว่าจะไม่มีตัว กระจายครินะครับแต่ว่าเดี๋ยวอนาคตเนี่ย ต้องมีตัวกระจายคริดีๆมาอย่างแน่นอนนะ คืออย่างน้อยๆเนี่ยมีแค่บราวขี้เกียจมาก็ยังโอเคนะครับบัฟหน้าป้อม โอ้โหไม่ไหวจริงๆนะ เข้าลีกช้าไปนิดนึงนะครับคืออย่างน้อยเจอพวกต้น Master 1ธรรมดาเนี่ยยังพอไหว ผมมาอยู่ที่ Master 2แล้วแพ้รวดนะครับก็น่าจะเจอทีมปกติแล้ว เดี๋ยวมาดูกันไม่มีบราจินจินะ ก็จะไม่มีตัว กระจายคีมีบิวครับมีบิวโอเคแต่ว่าบิวเนี่ยยังตายง่ายนิดนึงนะครับ อาจจะโดน ทนายนะครับ จัดการพอได้อยู่อย่าเพิ่งวิ่งมานี่ครับถ้าเกิดเขาค่อยๆวิ่งมาแบบนี้ไม่มีตัวบัฟวิ่งมากดดันหน้าป้อมผมเนี่ย อันนี้น่าจะเป็นเรื่องที่ดีนะเฮ้ยกองหน้าใจเย็นๆโอ้โหกองหน้ายืนไม่อยู่ครับ ตายแล้วเข้าป้อมอีกแล้ว เข้าป้อมอีกแล้วครับ โอ้โหวันนี้เกิดอะไรขึ้น บอท โอ้โหบอท ทำผมผิดจังหวะหมดทุกอย่างเลยครับวันนี้ ต้านก็ไม่ได้นะต้านโดนยิงถึงป้อมเลยนะครับ พัดไปแช่นะครับก็โดนอมตะนะแล้วก็วิ่งสวนมานะครับ โอ้โหวันนี้ดูท่าทางจะแพ้รวด5รอบเลยครับ จะสู้ทีมไหนได้บ้างเนี่ย <laughs> วันนี้ โอ้วันนี้มาโหดจริงๆนะ คือผมก็ไม่ได้ถึงขั้นมากากนะวันนี้ เฮ้ยไม่เอาเราจะไปแบบถึงขั้นตีทีม ระดับแชมป์นะไม่ขนาดนั้นนะครับ ก็เพิ่งจะมา2เองนะครับ อ่ะมาเจอกับทีมนี้โอ้โหไม่เอาดีกว่าเดี๋ยวเกิดเป็นทีมที่เขารู้จักกันนะครับเดี๋ยวผมจะโดน หนักไม่ใช่น้อยนะครับ อ่ะเดี๋ยวหาทีมตีนิดนึงก็ต้องเอาแบบให้มันมีโหดนิดนึงอ่ะโอเคทีมนี้โหดแน่นอนครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นยังไง ขอแก้มือสักทีหนึ่งนะ <laughs> เอาแบบอย่ามาแพ้รวด5รอบนะครับ ถ้าเกิดเป็นกิจกรรมที่ผมเคยจัดเนี่ยบางคนอาจจะเพิ่งมานะผมเคยจัดกิจกรรมนะครับก็จะมีตั้งโจทย์ขึ้นมาแล้วก็ห้ามแพ้เกิน2ครั้งนะเล่น5รอบนะครับ แพ้ปุ๊บแจกตังปั๊บนะครับแล้วก็มีแจกนะสุดท้ายทำไปประมาณสัก5-6 คลิปนะครับ 5-6 คำท้านะแล้วก็ แจกนะครับอ่ะรอบนี้นี่ ต้องแบบนี้ครับคือต้องแบบว่ายื้อแล้วบอทไม่ไหวนะครับ แต่ถ้าเกิดโดนทางคลิหนักๆเนี่ยโอ้โหผม ไม่ไหวครับยืนไม่ไหวแน่นอนอ่ะรอบนี้ชนะแน่ๆแล้ว กด auto เลยครับ เลยไม่ได้มาดูครับแต่รอบแรกก็เห็นนะดาวินชีโคลนนิ่งติดมา อ่ะมาจิมะก็โคลนติดมานะครับโคลนติดดีขึ้นเยอะมากครับสำหรับตัวของ ดาวินชีนะเวล140เอากลับมาใช้ได้เลยนะครับในทุกๆลีกเลยนะคือจริงๆลีกกลางลีกล่างใช้ดีอยู่แล้วนะครับดาวินชี มีคนชอบบอกว่า hyper ดีกว่าถามว่าถ้าเกิด hyper ดีกว่าทำไมบน top ใช้ ultra กันหมดเลยนะครับต้องใช้คำว่า ultra เกือบหมดนะ เพราะว่ามันไม่ได้มีความต่างกันมากนะครับ ultra กับ hyper คือเน้นปล่อยตัวออกมาเยอะๆจะดีกว่านะครับ มันจะได้ทั้งสร้างเกาะเลือดโคลนนิ่งนะครับอ่ะรอบนี้ก็ โอเคแก้ตัวได้นะครับเจอทีมที่ ก็แข็งอยู่เหมือนกันแหละแต่ว่า ตัว combo เขายังไม่โหดนะ ที่เหลือที่แพ้นี่ combo คลิโหดๆเลยนะครับอันนี้ครับดูครับบราวจินจิพอเป็นแค่ร่าง ultra เนี่ยแล้วก็มีตัวบิวเป็นตัว buff กระจายนะครับก็มีความ อ่อนแอขึ้น ชัดเจนนะครับ โอเคไปเปิดตั๋วกาชากันนะครับ ID หลักจัดมา ขอมาจิมะนะครับ ตัวเดียวที่ ID หลักต้องการนะครับมาจิมะโกโร่ครับจัดมา วันนี้เปิดกันทั้ง3 ID เลยนะครับ มาดูกันว่าจะเกลือไหม มา โอ้โหไทเกอร์นักชิมนะครับโอเคไปดูกันที่ ID 2นะครับ มาดูกันที่ ID 2 บ้างนะครับอ่ะสัปดาห์นี้ไต่ขึ้นมาที่ Master 3 นะครับก็มี Ruby เยอะแล้วนะครับเดี๋ยวเดือนหน้าก็เปิดอย่างแน่นอนนะครับโอเคมาเปิดกาชากันนะครับแม้ว่าจะมีมาจิมะ Master แล้วนะครับ Hyper Master แต่ก็ยังอยากได้ ตัวอื่นนะครับเพราะว่าถือว่าทีมผมเนี่ย ยังไม่แข็งสักเท่าไหร่นะ อ่ะเหมือนเดิมครับคิริวครับกับมูนดุริยางแต่ว่าอยากได้มูนดุริยางมากกว่านะเพราะว่ามี อินุยาชะแล้วมาจนได้โกลเด้นคิงนะครับโอ้โหสัปดาห์นี้ออก8ดาว2 ID เลยนะแต่ว่าเป็นตัวที่แบบว่าใช้งานไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับโอเคไปปิดท้ายกันที่ ID 3 บ้างนะครับ มาดูกันที่ ID 3 บ้างนะครับสัปดาห์นี้ก็ไม่ได้มีอะไรอัปเดตเพิ่มเติมนะก็ยังไม่ค่อยได้เล่นนะครับปิดลีก PVP จบที่เดิมเลยนะก็คือเพชร2นะครับตอนนี้มี600 รูบี้แล้วนะครับ ส่วนของห้องทดลองลับผมก็เก็บไปเรื่อยนะแม้ว่าแต้มกบจะยังไม่เต็มร้อยสักทีมนะครับแต่ว่ามาเจอกระดานนี้นะครับแล้วก็ได้กบแดงไปนะครับนี่ผมก็จะมีกบแดงนะเตรียมตัวเลยครับ ถ้ารอบหน้าเปิดได้ตัวใหม่สักตัวหนึ่งนะที่เป็น8ดาวธรรมดาก็ เตรียมตัวเลยครับ ได้ปั้นนะครับมา1ตัวแน่นอนนะโอเคเดี๋ยวไปเปิดกันที่ ID 3นะครับอยากได้เยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะ อ่ะได้ตัวที่แบบใช้งานได้เนี่ยผมดีใจหมดเลยนะครับโดยเฉพาะตัว buff อมตะดาวินชีก็ได้นะดาวินชีกลับมาโคลนิ่งติดดีมากขอมาสักหนึ่งตัว โอ้โหก็ยังไม่ประสบความสำเร็จนะครับ สัปดาห์นี้ก็เปิด กากทั้ง3 ID เลยนะครับโอเคก็คงไม่ได้ลุ้นอะไรละไปเจอกันอีกทีก็วันพฤหัสเลยนะครับสำหรับการเปิดกาชา Ranger ตัวใหม่นะครับเป็น Ranger ครบรอบ5ปีเกม LINE Rangers นะครับวันพฤหัสหลัง ปิดซ่อมบำรุงฐานทัพนะครับก็เปิดกาชากันแน่นอนนะดูว่า ID ไหนจะเปิดกี่ ruby นะครับโอเคสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ